ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเริ่มต้นที่ห้องนี้นะคะ แม่กระต้อยก็เอาบุญมาฝากทุกท่านนะคะ พ่อคำคูณก็ไปใส่บาตรแล้ว เอาบุญมาฝากทุกท่านค่ะ ตรงนี้เราก็จะมีกำลังสวดมนต์นะคะ บทสุดท้ายแล้ว บทนี้เป็นบทเพลงของพระพุทธเจ้านะคะ แม่กระต้อยจัดเป็นอันสุดท้ายในการเปิดทุกวันเพื่อรำลึกถึงพระองค์ท่านนะคะ พระพุทธเจ้า ค่ะ สาธุอนุโมทนามิบุญกับแม่กระต้อยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวออกไปข้างนอกดูดอกกุหลาบสีชมพูกันค่ะ เนี่ยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวออกไปดูข้างนอกกันนะคะ รับบุญกันแล้ว สวดมนต์ครบแล้ว แม่กระต้อยก็ได้เดิน ได้สวดมนต์ เดินจงกรม นั่งสมาธิ เตรียมของใส่บาตรแล้ว ฟังธรรมะแล้วแต่เช้าของหลวงพ่อปราโมทย์ เอาบุญมาฝากทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านได้รับบุญกับแม่กระต้อยค่ะ
นะครับก็ต้องต่อเติม
เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันนะคะ อ้าว ทางผ่านแล้วก็เจอลูกชาย
ความกว้างประมาณ 4 คน
อ้าวลูกชายขึ้นเขาแล้วนะ
ด้านหลัง
ลูกชายขึ้นเขาแล้ว
ด้านข้างประมาณ 3คนนะครับ3คนยืนกลางแขน นะครับ
แน่วันนี้เขามาอยู่บ้านใหม่เขาที่ขอนแก่นนะคะ
สั้นๆ
เขาย้ายมาอยู่บ้านใหม่ ขอให้ลูก
นะครับบ้านหลังเล็กๆนะครับสบายๆ
อยู่เย็นเป็นสุข มั่งมีสีสุขนะคะ โอ้ สบายสบาย โอเคลูก ดีมากเลยจ้าเดี๋ยว
ใช่ครับด้านวิ่งเล่นด้านหน้าแต่ด้านหลังนี่น่าจะ
ใช่ใช่ใช่
นะครับต่อ
เดี๋ยวแม่ไปดูข้างนอกก่อนจ้า
ให้มันใช้พื้นที่ได้
วันนี้อากาศสดใสเหมือนเดิมนะคะ
ได้
นั่น เสียงห้องข้างเคียงแวบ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 อยู่ข้างล่างข้างๆนะคะ วันนี้อากาศดีค่ะ นกบินผ่านหน้ากล้องอีกแล้ว นกอยากจะบอกว่า นกอยากจะบอก <laughs> กำลังลอดตัว นกอยากจะบอกว่าอากาศวันนี้อากาศดีนะคะ เอ๊ะตรงนี้พ่อคำคูณก็ใส่บาตรเสร็จแล้ว คงจะออกคลิปอยู่ตรงไหนไม่รู้นะคะ แต่แม่กระต้อยจะพามาดูดอกกุหลาบสีชมพู ดอกกุหลาบสีชมพูมองจาก <laughs> ในห้องมองไม่เห็นนะ มาดูด้วยกันนะคะ เขาจะมีช่อเล็กช่อใหญ่เขาจะมีดอกเล็กดอกใหญ่ นะคะ ชมดอกกุหลาบกัน เขาอยู่สูงค่ะ เขาอยู่สูง ต้องขยายดูนะคะ ไม่ได้ตัดแต่ง ไม่ได้ตัดแต่งเพราะว่าอยู่สูง ค่ะ วันนี้ดูดอกกุหลาบกันนะ นี่ค่ะ นู่นค่ะ เขาก็จะเป็นช่อใหญ่อยู่สูงๆหน่อย ตัดแต่งไม่ถึงนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะบ้านแม่กระต้อยนะคะ เอาความสุขมาฝากทุกท่าน ดอกแก้วก็บานสะพรั่งอีกแล้วนะคะ ดอกแก้วเราหอมๆบานสะพรั่งอีกแล้ว อยู่หน้าบ้านค่ะ นี่ค่ะ ดอกไม้ เป็นดอกแก้วแบบเตี้ยนะคะ คุณแม่ชีเอามาให้ปลูก หอมทุกวันบานบ่อยๆนะคะ บานบ่อยๆ ค่ะ แล้วก็จะมีมะละกอเหมือนเดิม มะเขือพวงเราก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันนะคะมะเขือพวง ที่อุดรเขาบอกมีถนนหมักแข้ง นะคะ อ๋อแมลงภู่ก็อยากจะออกสื่อ แมลงภู่อยากออกสื่อ อ๋อแมลงภู่อยากออกสื่อนิดนึง มาตอนพอดีล่ะลูกโอ้ออกสื่อนะคะออกสื่อค่ะออกสื่อค่ะมาตอนพอดี ถนนหมากแข้งก็คือถนนมะเขือพวงนี่ปะคะเพราะหมากแข้งน่ะ ภาษา แมลงภู่มาพอดีเลยลูก โอ้อยากจะออกสื่อกันพอดีแย่งซีนกันค่ะแย่งซีนกัน เนี่ยค่ะ หมากแข้งคือมะเขือพวงนะคะในภาษาอีสานนะคะ นี่ โอ้ลูก นะ แมลงภู่มาแย่งซีนกับแม่กระต้อย เนี่ยค่ะดอกไม้บานสะพรั่งนะคะ นี่คือดอกพุด <laughs> น้ำบุตร แล้วเก้าอี้ตัวนี้มันเห็นผ่านไปผ่านมานี่คืออะไรล่ะคะเก้าอี้ตัวนี้ คือเก้าอี้ของน้องเขยน้องเขยชื่อผอ. รองศาสตราจารย์ รองศาสตราจารย์เจริญเอี่ยมสุภาษิตนะคะ ท่านก็เสียชีวิตไปแล้วแต่ แม่ก็เอาเก้าอี้ของท่านมานั่งตรงนี้เพราะท่านนิยมของเก่าแบบไม้ล้วนๆแท้ๆสวยๆนะคะ แม่กระต้อยก็เลยเอามาประดับตรงนี้เป็นที่ระลึกของ รองศาสตราจารย์เจริญเอี่ยมสุภาษิตนะคะ ซึ่งเป็นน้องเขยของแม่กระต้อยนะคะ ผ่านไปผ่านมาหลายวันแล้ว ไม่เคยกล่าวถึงประวัติตรงนี้ให้ ท่านได้ฟัง แม่กระต้อยก็เลยกล่าวให้ฟังนะคะ <laughs> แต่ใบไม้ไหวๆแม่กระต้อยกำลังเด็ดดอกไม้เข้าไปนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นดอก นี่เป็นดอก ดอกเขี้ยวกระแต <laughs> นี่เป็นดอก โอ้อยู่ในดงนี่เป็นดอก สเลเตนะคะ วันนี้ก็หลายนาทีแล้ว ก็ขอ อนุญาตลงนะคะ ลงคลิป ฝากความสุขมาให้ท่าน ด้วยดอก บุตรน้ำพุทธ นะคะ ดอกกุหลาบสีชมพู ดอกไม้สวยๆเช้าๆขอให้ทุกท่านได้มีความสุขสนุกสนาน รับบุญจากแม่กระต้อย ทุกวันนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะอยู่เย็นเป็นสุขทุกท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะสาธุค่ะสาธุ